หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้มีหนึ่งเรื่องนะครับมาเล่าสู่กันฟังพูดคุยกับเพื่อนเนาะพอดีเห็นในกลุ่มนะครับมีการคุยกันนะครับและเรื่องนี้ก็มีการคุยกันมาอย่างช้านานแล้วนะครับก็คือมีทั้งผู้เล่นใหม่เข้ามาด้วยเนาะบางทีเกิดความสงสัยไงว่ามันคืออะไรเราต้องใช้ยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลเก็บให้เพื่อนเนาะก็คืออยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้นะครับนี่ มันก็คือน้ำมันซิลิโคนนั่นเองนะครับก็คือของเล่นของเรานะครับเป็นบีบีกันนะครับทั้งปืนสั้นปืนยาวระบบแก๊สหรือระบบอัดลมชักยิง ที่เป็น sniper นะไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับจะต้องมีการหล่อลื่นของเล่นชนิดนี้ในการทำงานเพื่อให้ทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับทีนี้เนี่ยสารหล่อลื่นต่างๆมันก็มีมากมายนะครับแต่จะมีสารหล่อลื่นที่ใช้กับบีบีกันก็คือซิลิโคนจระบีขาวจระบีเหลวๆที่เรียก super lube อะไรนั่นแหละแล้วก็น้ำมันซิลิโคนอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ในส่วนตัวผมเล่นประเภทปืนอัดแก๊สทั้งหมดนะครับมีอัดลมชักยิงอยู่หนึ่งกระบอกนะครับผมก็ใช้สเปรย์ซิลิโคนกับน้ำมันซิลิโคนเท่านั้นนะครับจระบีขาว ผู้เล่นช่างอะไรเงี้ยเขาก็ว่าดีนะใช้งานดีลื่นอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ค่อยชอบใช้เพราะผมว่าเวลามันหนืดมันอะไรเงี้ยมันสกปรกนะครับผมก็เลยจะเลือกใช้เป็นน้ำมันซิลิโคนแทนหรือว่าสเปรย์ซิลิโคนแทนนะครับเรามาดูดีกว่านะครับว่าไอ้น้ำมันซิลิโคนมันเป็นยังไงนะครับคือไอ้เรื่องนี้ผมก็เคยพูดไปหลายคลิปเหมือนกันนะเดี๋ยวเราดูว่าไอ้น้ำมันซิลิโคนประเภทนี้มันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ใช้กันยังไงนะครับเพราะมีเรื่องถกเถียงกันหลายๆอย่างนะครับผมก็หาข้อมูลต่างๆนะคือเรามีประสบการณ์เล่นมาอยู่แล้วแหละเป็น10 ปีนะครับก็ไปเปิดเพื่อความชัวร์อีกทีไอ้พวกนิตยสารบีบีกันกับ bbgun อะไรอย่างเงี้ยว่าไอซิลิโคนเนี่ยคือยังไงนะครับแล้วก็ไปเปิดในเน็ตดูนะว่ายังไงนะครับคือมันมีบางแห่งบางร้านบางที่หรือบางท่านบางคนอะไรเงี้ยก็ใช้มากไปบางท่านก็ใช้น้อยไปนะครับก็คือต้องใช้พอดีเนาะก็แล้วแต่มันต้องเป็นประสบการณ์ด้วยแล้วก็ความสบายใจของท่านด้วยนะครับทีนี้เรามาดูไอ้ตัวนี้กันนะครับไอ้น้ำมันซิลิโคนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีทั้งของบีบีกันแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งบางยี่ห้อราคาก็จะแตกต่างกันไปอย่างตัวผมเลือกใช้ตัวนี้นะแพนโดนะครับราคาก็สมน้ำสมเนื้อเนาะแล้วก็ใช้งานได้ดีนะจากการที่ดูมาแล้วก็มีผู้เล่นหลายๆท่านก็ใช้นะครับร้านก็ใช้นะครับคือไอ้ตัวนี้จุดประสงค์ของมันอ่ะไอ้น้ำมันซิลิโคนแบบนี้มันใช้หล่อลื่นยางครับยางต่างๆให้มันลื่นนั่นเองนะครับยางกระจก O-ring อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าแบบนี้ไอซิลิโคนเหลวๆอย่างเงี้ยมันก็แถมมากับ O-ring นะใช้หล่อลื่น O-ring นะครับก็คือให้มันลื่นไหลนั่นเองนะครับในการใช้ไอซิลิโคนประเภทนี้ บางทีบางท่านอ่ะอาจจะใช้มากไปนะครับมันก็จะไม่มีผลดีบางท่านใช้น้อยไปก็ไม่ดีนะครับก็คือใช้พอดีพอดีเนาะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมอ่ะใช้ยังไงและที่เขาสอนกันมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ควรขนาดไหนนะครับมาดูตัวนี้ง่ายๆแล้วกันนะครับเป็นปืนสั้นแล้วกันเพราะเหมือนกันหมดอ่ะไม่ว่าจะปืนยาวปืนสั้นปืนไฟฟ้าปืน ชักยิงนะครับ วิธีการก็เหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นของเล่นประเภทเดียวกันนะครับ แต่สำหรับปืนแก๊สอาจจะละเอียดอ่อนกว่าหน่อย เพราะมันเป็นระบบแก๊สเนาะแล้วก็มีโอลิงมียางต่างๆนะครับนี้มาดูตัวนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ สมมุติว่าเพื่อนได้ บีบีกันมาเนี่ยครับของใหม่ๆเลยเนาะคือบีบีกันของใหม่ๆเขา lube มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ จากโรงงานที่เขาผลิตมานะ มันก็เล่นได้เลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนจะมาเช็คก็คือพวกความสะอาดความสกปรกอะไรแค่นั้นเองภายในเนาะแล้วก็ฉีดการฉีดซิลิโคนตัวนี้คือ เราฉีดในจุดที่เป็นที่มันเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวอะครับจุดที่มันมีการขยับอะเพื่ออะไรเพื่อให้มันหล่อลื่น เพื่อให้มันทำงานราบรื่นนั่นเองเพราะถ้าเกิดสมมติว่ามันแห้งอะเพื่อนคิดดูเด็ไอ้บีบีกันของเพื่อนอะมันเคลื่อนไหวมันอย่างเงี้ยมันวิ่งอย่างเงี้ยมันก็ฝืดมันก็ไม่ทำงานทำงานไม่ดีนั่นเองนะครับ วิธีฉีดวิธีใช้อะก็แบ่งกันนะครับ ก็คือในบีบีกันเนี่ยจะมี 3 ส่วนที่เราใช้นะครับ ก็คือนี่ magazine โครงปืนด้านล่าง ซึ่งจะมีที่อยู่ของชุดยิง แล้วก็สไลด์ปืนหรือเลื่อนลำเลื่อนมานะครับ จะมีที่อยู่ของชุดลูกสูบกับท่อนะครับ ทีนี้เนี่ยจะมีผู้เล่นหลายแบบนะครับ อย่างผมเป็นสายเก็บเนาะผมจะฉีดอีกแบบนึง สายที่เล่นหนักๆ สายเล่นประจำถี่ๆก็จะฉีดอีกแบบนึง ก็คือมันอาจจะไม่ตายตัวแต่มันต่างกันนะครับ วิธีฉีดเนี่ยเอา ประเภทแบบเล่นเลยนะ เล่นเล่นเอาแบบมาเล่นเลยอ่ะตัวนี้มันเล่นเลยว่าจะฉีดยังไงนะครับ ก็คือนี่อ่ะ ถ้าเกิดไม่ขี้เกียจนะ ก็ถอด take ปืนมันออกมานะครับ ถ้าขี้เกียจก็ฉีดจากไอ้นี่ในปืนมาเลยไม่ต้องไป take มันนะครับ ถอดออกมานะครับ แยกชิ้นเป็น 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็สไลด์อีกชิ้นหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เวลาฉีดนะ ผมแนะนำให้ถอดเพราะว่าเราเล่นนานไงเราฉีดแล้วเราก็เล่นไปยาวเลยอะไปในเวลานั้นนะครับ แล้วเวลาเก็บเราค่อยทำความสะอาด จุดที่ท่านต้องเอาซิลิโคนลง หรือว่าน้ำมันซิลิโคนลงก็คือรางเนี่ยครับเนี่ย เห็นร่องรางพวกนี้ไหมครับเนี่ยร่องรางพวกนี้ ต้องเอาลง แต่การเอาลงไม่ได้เอาลงเยอะจนเยิ้มนะครับ ก็คือลงให้มันพอทำงานได้ แล้วไอ้รางพวกนี้คือจะบอกอย่างนี้นะครับ บางท่านอ่ะท่านใช้น้ำมันปืนนะน้ำมันหรือไขข้น อันนั้นก็ใช้ได้นะ เพราะเราใช้กับโครงที่มันเป็นโลหะนะครับ ลูกสูบเนี่ยครับมันมีการทำงานอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ เนี่ยลูกสูบมันมีการทำงานนะครับ เราถกแล้วเราฉีดเข้าไปในนี้เนี่ย ฉีดเข้าไปแต่อันนี้มันยังปิดสนิทหมดเลยนะ อย่างบางรุ่นมันจะเปิดตรงนี้ทำให้ฉีดเข้าไปตรงนี้ได้ทำให้มันจะโดนขอบยางโอลิงยางหัวสูบด้านในได้นะครับ แล้วมันจะลื่น ให้มันลื่นนั่นเอง ก็คือแนะนำว่าในส่วนสไลด์ถอดไอ้ชุดท่อนอกไอ้ guide rod ออกมาก่อน แล้วก็ เอาน้ำมันซิลิโคนใส่ตรงรางเนี่ยนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะ นิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็ฉีดไปในลูกสูบเนี่ยใช้ถกฉีดไปในนี้หรือฉีดไปตรงนี้แต่อันนี้คือในส่วนสไลด์นะครับ จบไปนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ท่อนอก ท่อในเรือน hop จุดนี้คือจุดที่ห้ามฉีดนะครับ ในนี้ห้ามฉีดเข้าไปในยาง hop กับท่อในเลยนะครับ และไอ้เรื่องทำความสะอาดอีกอย่างเนี่ยที่เขาใช้ซิลิโคนทำความสะอาดผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะเพราะว่าตัวผมไม่ได้ใช้นะบางทีน้ำมันมันจะไปล้างน้ำมันได้ไงไหมใช่ป่ะครับผมก็ว่าใช้วิธีการเอากระดาษเช็ดผ้าเช็ดให้มันสะอาดก็พอครับหรือถ้าเกิดมันมีคราบเปื้อนอะไรเงี้ยก็ลอนสันนะครับแต้มสำลีเช็ดจุดต่างๆพอนะครับแล้วก็อย่าไปฉีดมันนะครับอันนี้สำหรับผู้เล่นประเภทที่เล่นประจำเนาะอย่าไปฉีดมันเวลาเล่นนะข้างในเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้คือในส่วนท่อชุดท่อนอกท่อในนะครับแล้วก็ guide rod เห็นไหมครับมันเป็นสปริงมันมีการเคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนไหวพอเคลื่อนไหวเสร็จปุ๊บมันก็ต้องหล่อลื่นแล้วก็ต้องฉีดตรงนี้นะครับเพื่อให้มันหล่อลื่นนั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วน guide rod นะครับสปริง guide rod นะครับต่อไปนะครับก็คือมาในส่วนของเฟรมล่างนะครับในจุดที่ฉีดนะครับก็คือเหมือนกัน ร่องไอ้ขอบรางตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยฉีดหรือหย่อนน้ำมันซิลิโคนตรงเนี่ยสองฝั่งนะครับเพื่อให้มันลื่นนะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปในนี้ชุดยิงคือให้มันลื่นในการทำงานนั่นเองนะครับและเวลาเกินมาเราก็เช็ดออกแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของโครงล่างนะครับที่ต้องฉีดนะครับโอเคต่อไปนะครับก็คือ magazine เนี่ย เขาก็จะแนะนำกันนะครับผมก็เป็นการแนะนำที่ดีนะในการฉีดก็คือยางปากแม็กนะครับวาล์วจ่ายนะครับวาล์วเติมนี่ฉีดเพราะอะไรเพราะมันมียาง O-ring ตรงเนี้ยคือฉีดไปให้ O-ring อ่ะมันเหมือนกับยืดหยุ่นนะครับให้มันเคลือบให้มันยืดหยุ่นให้มันแห้งนั่นเองเวลากดกระป๋องลงไปมันจะได้ไม่แห้งส่วนวาล์วเนี่ยเราฉีดตรงเนี่ยในร่องเนี้ยเข้าไปให้มันซึมเข้าไปเพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวเวลามันตอกนะครับโป๊ป้าโป๊ป้านะครับส่วนไอ้ยางปากแม็กเนี่ยที่ฉีดเพราะอะไรเพราะว่าลูกสูบมันวิ่งอย่างเงี้ยมันโดนให้มันลื่นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้แก๊สที่ดีอ่ะในแก๊สที่ดีมันจะมีซิลิโคนผสมนะครับมันก็จะออกมาด้วยนะครับเท่ากับว่าเราก็ไม่ต้องไปฉีดอะไรมากนะครับในการเล่นเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้อะไรมากก็ฉีดเข้าไปในผมจะฉีดเข้าในด้วยเนาะเพราะว่ามันมีวาล์วมี O-ring นั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของ magazine โอเคนะครับในตัวนี้ พอเราฉีดอย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ประกอบปืนของเรานะครับพอเพื่อนๆประกอบปืนเสร็จแล้วครับไม่จำเป็นต้องฉีดแล้วนะครับผมเห็นบางอันอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ฉีดซ้ำเข้าไปอีกนะครับก็เลยบางทีก็แบบว่ามันก็ไม่ใช่นะครับฉีดเยอะไปอ่ะคือนึกออกไหมตัวมันนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปฉีดมันนะครับเพราะว่ามันฉีดมันก็เลอะเทอะนะไอตัวมันนะครับผมว่าเนาะแต่ก็แล้วแต่นะครับแต่นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ผม บอกเล่าให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะลื่นเห็นไหมครับเวลามันลื่นเสร็จก็คือทำงานได้ราบลื่นวิ่งดีลูกสูบไม่ติดทำงานสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่ฉีดเลยอ่ะหรือฉีดน้อยบางทีมันแห้งใช่ไหมแห้งมันก็แบบอาจจะติดขัดที่เพื่อนมีปัญหากันนั่นแหละผมเห็นบางทีคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแนะนำกันพอท่านไปทำตามนั้นฉีดซิลิโคนนิดหน่อยก็หายนะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับ แม็กก็เหมือนกันนะครับก็คือไม่ต้องไปฉีดอะไรมากมายนะครับบางทีก็ฉีดอย่างที่บอกไปเนี่ยครับ 2-3 จุดเนี่ยเนาะ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับกลุ่มแรกที่ผมพูดถึงก็คือที่เล่นเริ่มต้นเล่นแล้วก็เล่นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะฉีดประมาณนี้นะครับพอท่านเลิกเล่นก็คือแค่ท่านทำความสะอาดเช็ดคราบต่างๆที่ผมเคยแนะนำไปก็คือเช็ดแห้งทำความสะอาดทีนี้แล้วท่านจะฉีดซิลิโคนเก็บหรือไม่ท่านก็ลองเช็คดูว่ามันแห้งอะไรหรือเปล่านะถ้าเกิดแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยจุดที่ฉีดก็คืออันนี้คือสำหรับคนที่เล่นประจำเนาะฉีดแค่ปากแม็กยางปากแม็กพอนะครับพวกที่เป็นยางพอมันจะมีจุดที่ magazine ยางปากแม็กแล้วก็ยางที่วาล์ว2จุดแค่นั้นพอนะครับไอตัวมันยังไม่ต้องไปฉีดมันนะครับก็คือมันมีอยู่แล้วนะก็เก็บอย่างนั้นเพราะท่านก็มาเล่นยิงอีกเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยยังมีอีกกลุ่มนึงอย่างผมคือเก็บนานมากอันนี้ก็หลายเดือนนะ 2-3 เดือนก่อนจะมาทดสอบนะครับผมจะฉีดด้านใน เยอะหน่อยแล้วผมจะฉีดยางฮอปนะตัวผมนะครับฉีดยางฮอปเพื่อรักษามันฉีด magazine ตามปกติแต่ผมจะฉีดยางฮอปถามว่าฉีดยางฮอปทำไมอะครับเมื่อกี้ก็แนะนำบอกว่าอย่าไปฉีดอันนั้นคือคนที่เล่นไงครับคือคนที่เล่นเล่นประจำแล้วก็กำลังจะเล่นเวลายิงเล่นเลยเนี่ยอย่าไปฉีดแล้วก็พรุ่งนี้มาเล่นอีกก็อย่าก็เล่นอีกเงี้ยคืออย่าไปฉีดทำความสะอาดพอแต่สำหรับประเภทแบบผมอ่ะเก็บนานมากไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็ฉีดเก็บไว้นะเพื่อรักษายางมันให้มันไม่แห้งกรอบนั่นเองนะครับก็แล้วก็เก็บ เรียบร้อยเวลาผมมาเล่นน่ะ ผมมาดูบางทีน้ำมันซิลิโคนอ่ะมันแห้งไปหมดแล้วครับหรือไม่แห้งผมก็จะทำความสะอาดกระดาษเช็ดท่อเช็ดยางแล้วก็ฉีดในจุดที่บอกไปตอนเบื้องต้นนะครับแล้วก็เล่นอันนั้นคือวิธีที่ผมทำนะครับแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีสามัญพื้นฐานทั่วไปที่เพื่อนควรจะทำนะไอ้ส่วนภายนอกอ่ะใช้เช็ดทำความสะอาดพอไม่ต้องไปฉีดมันนะครับมันเลอะเทอะนะครับแล้วก็ฉีดให้พอเหมาะไม่ต้องมากอะไรนะครับในส่วนซิลิโคนน่ะท่านจะเลือกใช้แบบไหนก็ลองดูตามประสบการณ์หรือตามที่คนแนะนำสอนกันละกันผู้เล่นสอนกันนะครับมันมีหลากหลายแบบทั้งของเฉพาะของบีบีกันของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ก็แล้วแต่ผมเนี่ยจากที่เห็นเพื่อนๆเล่นกันมาแล้วก็ผู้มีประสบการณ์สอนสั่งกันมานะครับแล้วผมก็ใช้เองแพนโดนี่ดีนะครับมันมีความลื่นด้วยแล้วก็ไม่เหนียวเกินไปนะครับก็ใช้ได้เนาะผมก็เลือกเป็นตัวนี้เนาะแล้วก็จะแนะนำใครๆเวลาหาใช้นะครับแล้วมันก็ใช้ได้นานนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะส่วนไอ้น้ำมันซิลิโคนเหลวแบบนี้ผมใช้หล่อลื่นละตรงรางอะตรงขอบรางต่างๆเพื่อให้มันลื่นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีความเหนียวนะครับตัวนี้เขาแถมกับ O-ring อะตอนนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของปืนยาวเช่นเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับไอ้จุดวิ่งเคลื่อนไหวแล้วก็ magazine เช่นเดียวกันเพราะมันมีเหมือนกัน3จุดเหมือนกันนะครับวันนี้นำปืนมา test นะครับนานๆ test ทีแล้วก็เห็นหัวข้อนี้ครับก็เลยน่าสนใจนะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนเนาะให้วิเคราะห์กันวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันคิดไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับการเล่นกีฬาเล่นของเล่นประเภทนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังว่าจะอยู่กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดในทางนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ